สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะลินก็จะมาทำปาปริก้าอบนะคะ ก็ไม่ใช่ทำแค่พริกหวานอบเนาะ วันนี้ลินจะมาทำมะเขือม่วงอบด้วยนะคะ ก็สูตรนะคะลินเคยทำแบบละเอียดไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ทานคู่กับมันฝรั่งก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อนพอเขาอยากทานกับมันฝรั่งเนาะ ลินก็ต้มมันฝรั่งด้วยนะคะ แล้ว ลินก็หุงข้าวสวยด้วยนะคะ เนี่ยกำลังจะสุกเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันอ้อแล้วก็ลินทำเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนนะคะ เพื่อนของพอมาทานด้วย แล้วก็พ่อของพอมาทานด้วยนะคะ ก็ ทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะคะ แล้วก็ทีโอเนี่ยทาน ไข่พะโล้จากเมื่อวานนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ทำไมนะทีโอ อย่ามันร้อนนะลูกนะ เดี๋ยวนะ อย่าโดนนะลูก มันร้อนนะลูก ทำไม ฮะ อย่านะเทียวจะมาช่วยหมาม้าไหมเดี๋ยวมาไปเอาอันนี้ให้เนาะ ตัวปวดมานะคะ
ตะไคร้
น่ากินไหม ไม่เอาเหรอ มีชิมด้วยเหรอเนาะ
Ja.
นี่นะคะเดี๋ยวใส่ชีสเข้าไปด้วย
Oh, oh.
นี่นะคะลินใส่ชีสไปตรงกลางแล้วลินก็ทับด้วยหมูอีกทีนึงนะคะ แบบนี้ นะ นี่นะคะชีสแล้วก็ทับด้วยหมู
Mama.
ฮะ อย่ารู้แล้วรู้แล้ว
Tut, da.
อย่า
Tut, tut,
อย่า
tut, tut.
เดี๋ยวนะคะชีสไม่พอนะคะอย่าลืมไปเอาในตู้เย็นมาอีก อย่าเดี๋ยวมาม่าไปเอาชีสก่อนนะชีสไม่พอนะแป๊บนึงนะ
Tut, tut.
ใส่ชีสเยอะๆเนาะเดี๋ยวมาไปเอาชีสมาเพิ่มก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้มะเขือม่วงนะจ๊ะ นี่ใส่ชีสแบบนี้เลยลินเอาให้สุดๆไปเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาใส่เตาอบกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ โอ้ <laughs> ใหญ่ วางเตาไว้แล้ว โอเค ลินก็จะใส่นี่นะคะ อันนี้เนาะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เลย ร้อนไหมคะ
So, ja.
เที่ยวกินนี่ไงเที่ยวกินไข่พะโล้ไง
Das ist deine.
ใหญ่
Mhm.
Mama.
อร่อยไหมคะ
Ja.
อยากกินเยอะๆนะ
Ja.
อือหือเจ๋งจังเลย
Ja.
โอ้โอ
Oh.
้
Wow.
ว้าว <laughs> โอ้
Und diesmal in der späten Gruppe, in der ersten
ย ย่า
Wow.
Mal war ich in der frühen Gruppe.
ย่า ค่อยๆกินสิลูกหิวขนาดนั้นเลยเหรอลูก
Mhm.
Jetzt bin ich in der späten Gruppe.
เดี๋ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนแล้วค่อยตักใหม่เคี้ยวก่อนนะ
Ja.
นะ
Mhm.
Ja.
ไข่พะโล้อร่อยไหมคะ
Guten Appetit. Lass es dir schmecken, Theo. Hm?
Hasse,
Ja.
hasse.
Das verstehen nicht die Eltern, ne?
Ein Löffel ist das, ja. Und was ist das für ein Besteck? Hm? Ein Messer. Da kann man die Speisen schneiden. Hm? Und was ist das, Theo?
Nicht.
อืม
Kann man sagen, 5:30. Und der fragt extra nochmal.
Mhm.
อืมอันนี้มะเขือม่วง
5:05 Uhr.
I an?
Na, bei seinen Eltern kann er halt immer nicht Nein sagen.
I A, sagt der Esel.
Ne?
Und
Keule auf.
So ist er auch.
Keule
Also ist er groß.
auf.
ว้าว สีชุนเอา
Ich
Und Schirm durchmachen.
อ่าคนละชั้นอือฮึ
Kuckuck. Kuckuck.
อยาก
Kuckuck.
Kuckuck, Theo.
Kuckuck.
Kuckuck. Unser neuer Gartentisch, Theo. Und der wiegt verdammt viel.
<laughs> Ja.
Ja, ich habe ganz schön zu kämpfen gehabt, den jetzt zu drehen.
อืม
Also allein.
อืม
Du musst mit anpacken.
นี่เสร็จแล้วนะคะ
Die kommt auch dann dort. Die ist hier hinten ganz zum Schluss, baut der Papa Die Bank auf.
Fun.
ถูให้สะอาดเลยนะ ยะ ถูให้สะอาดเลยนะ รู้ไหม
Eis.